สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ ไข่เจียวก่อนเลยนะคะ วันนี้ไข่เจียวนะคะ วันนี้นุ่นก็จะใช้ต้นหอมสามต้นนะคะ แล้วก็มีไข่นี่นะคะ ไข่สามฟองนะคะ ก็ตัวนี้ด้วยนะคะ ชิวะนะคะ จะเป็นลูกชิ้นปลาของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็น้ำมันนะคะที่ใช้ทอดนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นซอยต้นหอมก่อนนะคะ อ๋อ ลืมน้ำปลา น้ำปลา นี่นะคะ มันต้องมีน้ำปลาด้วยนะคะ น้ำปลานะ น้ำปลา แล้วก็มีชิคุวะนะคะ นุ่นก็ใส่น้ำมันแล้วก็เปิดเตาแก๊สแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ไข่เจียวต้นหอมกับลูกชิ้นปลาญี่ปุ่นนะคะ คืออย่างนี้นะคะ ไข่เจียวนุ่ม แล้วก็ลูกชิ้นปลานุ่ม แล้วก็มันมีกลิ่นของต้นหอมนะคะ คือมันอร่อยนะคะ คือกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันมากนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็ไข่เจียวก่อนเลยนะคะ นี่ก็นุ่นนะคิดอะไรไม่ออกก็ไข่เจียวเลยนะคะ วันนี้ ต้นหอมที่บ้านก็มีเยอะนะคะ ก็เลยเอามาใส่ๆนะคะ จริงๆก็ว่าจะใส่ผักอย่างอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะลองใส่ผักอย่างอื่นด้วยนะคะ บ้านก็ยังมีผักกาดขาวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามนุ่นนะคะ ขอบคุณทุกข้อความทุกกำลังใจที่มีให้นุ่นนะคะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ